สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี FC ช่องกิกกี้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ มารับชมคลิปครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามให้กิกกี้ด้วยค่ะ หรือใครที่เคยดูคลิปกิกกี้ยังไม่กดติดตามก็ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกดให้ด้วยนะคะ กิกกี้จะได้มีโอกาสได้ทำคลิปต่อไปนะคะ และนี่ก็คือกวักมรกตด่างที่เราปลูกไว้ที่บ้านเพื่อที่จะเตรียมแยกขยายพันธุ์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ กวักมรกตก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่เพื่อนสนใจ และให้การตอบรับที่ดีมากๆค่ะ วันนี้ค่ะมีเพื่อนสนใจอยากจะได้กวักมรกตจำนวนมากนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้กิกกี้ก็มีการแยกชำทั้งก้านทั้งใบและแบ่งปันนะคะ ก็ขายดีแล้วก็ ตอนนี้ถ้าเช็คก็คงจะมีไม่เยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มใหม่ที่เพิ่งชำลงดินค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะด้วย ความต้องการของเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะเอาไปทดลองปลูก อยากจะเอาไปศึกษาเรียนรู้ แล้วก็อยากจะเอาไป ฝึกเลี้ยงนะคะ ก็ทำให้เราต้องมาสำรวจ ต้นแม่ที่เราปลูกในกระถางนะคะ แต่ละกระถางที่เราปลูกไว้นะคะ เราก็จะเตรียมแยกขยายค่ะ ซึ่งวันนี้กิกกี้ก็จะ เลือก ก้านที่อยู่ในต้นนี้นะคะ ก็จะเลือกก้านที่สวยๆค่ะทุกคน เลือกก้านที่สวยๆแบบว่า ไม่ห่วงนะคะสำหรับกวักมรกตเนี่ย กิกกี้ตั้งใจว่าถ้าต้นไหนนะคะ ก้านไหนที่สวยๆเนี่ยจะรีบแยกขยายพันธุ์ก่อนเลยนะคะทุกคน ขอย้ำว่าเป็นต้นไม้ที่อยากจะแบ่งปัน อยากให้เพื่อนๆได้ปลูกต้นสวยๆนะคะ ดังนั้นกวักมรกตจึงเป็นอีกต้นที่กิกกี้เนี่ยนะคะ ต้องดูแลเป็นพิเศษ เพราะว่าจะต้องส่งมอบให้กับเพื่อนที่สนใจอยากจะไปปลูกนะคะ อย่างก้านนี้กิกกี้ก็คัดสรรเลือกแล้วนะคะ ว่าเป็นก้านที่มีความด่างที่สวยงามมากๆ และความโดดเด่นของก้านนี้ก็คือใบใหญ่ค่ะทุกคน ใบใหญ่ ใบสวยนะคะ และด่างสวยมากๆค่ะ ตั้งใจที่จะตัดก้านนี้เพื่อที่จะเอามาแยกใบนะคะ ทุกคน เอามาชำใบนะคะ เพราะว่าลักษณะของก้านนี้ ก็มีความด่างค่อนข้างเยอะค่ะ และก้านนี้เหมือนกันค่ะทุกคน มีใบที่เป็นใบเผือกนะคะ ซึ่งลักษณะ ใบเผือกเนี่ยนะคะ ก็ จะไม่คงทนค่ะทุกคน ดังนั้นเนี่ยกิกกี้ก็จะตัดเอาก้านนี้ออกไปนะคะ เพื่อที่จะเอาไปแยกขยายต่อไปค่ะ และนี่ก็เป็นการเลือกนะคะ วิธีการเลือกก้านที่บ้านของกิกกี้ในการแยกขยายแต่ละต้นนะคะ เราก็จะเน้นใบที่สวยๆนะคะ ก้านที่สวยๆ มีความด่างที่ชัดเจนนะคะ เพื่อนๆรับไปเพื่อนๆก็จะได้ไปปลูกดูแลแล้วก็ลุ้นอย่างมีความสุขค่ะทุกคน เป็นการลุ้นแบบมีความสุขไม่ได้ลุ้นแบบว่า ไม่รู้อนาคตว่าจะด่างไม่ด่างนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเพื่อนรับไปก็อยากจะให้เพื่อนได้รับก้านที่มีลักษณะที่มีความด่างสวยๆค่ะ อย่างก้านนี้ที่กิกกี้ผูกโบไว้เนี่ย ไม่มีความด่างเลยนะคะทุกคน แต่เป็นต้นที่เกิดจากต้นด่างค่ะ ซึ่ง สองก้านนี้นะคะ จากการที่กิกกี้นับใบนะคะ ก็จะมี 21 ใบก้านนี้นะคะ แล้วก็ 19 ใบอีกก้านหนึ่งค่ะ ก็ถือว่าเป็นกวักมรกตที่มีลักษณะใบที่สวยงามมากๆค่ะทุกคน วันนี้กิกกี้ตัดออกมา 3 ก้านในกระถางนี้นะคะ เพื่อที่จะเอามาสำรวจแล้วก็มาเช็คว่า ในก้านนี้เราจะแยกขยายด้วยวิธีการชำใบอย่างไรนะคะ ซึ่ง 2 ก้านนี้กิกกี้จะใช้วิธีการตัดชำใบค่ะ เพราะว่าใบสวยมากๆค่ะทุกคน ใบสวยแบบนี้ต้องตัดชำใบค่ะ เพื่อนของเราจะได้เอาไปปลูกที่บ้านแล้วก็จะได้เอาไป ดูแลนะคะ ดังนั้นกลุ่มนี้กิกกี้จะแยกนะคะ แยกชำใบ ส่วนก้านนี้นะคะ ก้านนี้สมบูรณ์มากๆค่ะทุกคน ลักษณะด่างแบบทุกใบเลยนะคะทุกคน เป็นด่างกระจาย และไม่มีใบที่เป็นใบเผือกที่แบบแห้งกรอบนะคะ ใบนี้สมบูรณ์ ก้านนี้สมบูรณ์มากค่ะ กิกกี้ก็จะเอามา ชำด้วยน้ำไว้ก่อนนะคะ ซึ่งในกระถางนี้ ใน จุดนี้นะคะ ก็มีก้านที่กิกกี้ชำน้ำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเช็คแบบนี้ก็คือรับรองว่าไม่เน่าค่ะทุกคน ถ้าเราเช็ค ลักษณะที่เกิดจากการชำน้ำนะคะ กลุ่มนี้กิกกี้ชำน้ำน่าจะประมาณ 5 วันค่ะทุกคนยังไม่ถึงสัปดาห์นะคะ ปกติแล้วการชำน้ำเนี่ยรากจะมาช้ากว่า ชำด้วยดินนะคะ จากประสบการณ์ที่บ้านกิกกี้ ถ้าชำด้วยดินเนี่ยก็ประมาณ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์เนี่ยรากก็เริ่มงอกแล้วนะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นชำน้ำเนี่ยก็เป็นเดือนค่ะ ประมาณเดือน 1 เดือน 2 สัปดาห์ 1 เดือน 1 สัปดาห์ประมาณนี้ค่ะ รากก็จะเริ่มมาค่ะทุกคน ถ้ารากแบบเยอะหน่อยก็ใช้เวลา 2 เดือนนะคะสำหรับการชำน้ำ ดังนั้นกลุ่มนี้นะคะกิกกี้ก็อาจจะชำน้ำไว้สักประมาณ 2 สัปดาห์ หลังจากนั้นกิกกี้ก็จะชำด้วยดินนะคะ ก็จะดู การเจริญเติบโตแล้วก็ดูรากด้วยค่ะทุกคน ซึ่งก้านแต่ละก้านนะคะ กลุ่มนี้ก็ถือว่าใบด่างสวยมากๆค่ะทุกคน ใบแข็งแรงใบโตและด่างแบบว่าได้ใจมากๆค่ะ ก้านนี้นะคะกิกกี้จะชำน้ำไว้ก่อนค่ะ และหลังจากนั้นก็จะไปเดินสำรวจหากระถางแล้วก็เตรียมดินปลูกนะคะ และนี่ก็เป็นการสำรวจนะคะ กวักมรกตด่างซึ่งเป็นไม้ขายดีอันดับหนึ่งและเพื่อนของเราก็สั่งซื้อสั่งจองจำนวนมากค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะสั่งจองตั้งแต่ ยังไม่ตัดออกจากต้นนะคะ ส่วนใหญ่เพื่อนก็ขอสั่งจองไว้ล่วงหน้านะคะ ดังนั้นกิกกี้ก็จะเร่งนะคะทุกคนจะเร่งขยายพันธุ์แยกขยายให้ได้จำนวนมากๆค่ะ อย่างก้านนี้นะคะทุกคนก้านนี้เนี่ยกิกกี้เพิ่งเอามาแช่น้ำไว้นะคะ ลืมว่ามี กวักด่างอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ชำลงดินนะคะทุกคน และเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจก้านลักษณะแบบนี้นะคะกิกกี้ก็แบ่งปันในราคา 250 ถึง 299 นะคะ อย่าลืมทักหานะคะ